สวัสดีค่ะ คลิปนี้ปอยจะมาแนะนำวิธีเริ่มต้นใช้งานของนักบัญชีสำหรับการบันทึกยอดยกมาค่ะ หากกิจการเรามีการดำเนินงานมาก่อนที่จะใช้โปรแกรม PEAK ดังนั้นจำเป็นต้องนำเข้ายอดคงเหลือของงวดก่อนเข้ามาในโปรแกรมค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูลสำคัญได้แก่รายชื่อลูกค้า สินค้า รายการลูกหนี้เจ้าหนี้ ข้อมูลการเงิน และงบทดลอง ตามมาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 คือการกำหนดวันที่ยอดยกมาและเตรียมข้อมูลค่ะ โดยวันที่ที่เราจะเริ่มต้นใช้งานจะเป็นตัวกำหนดว่าแล้วข้อมูลเก่าที่เราจะยกมานั้น จะต้องเป็นวันที่เท่าไหร่ เช่น คลิปนี้ปอยจะเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม PEAK ในวันที่ 1 มกราคม 2022 ค่ะ ดังนั้นข้อมูลเก่าที่เราจะนำเข้ามานะคะ ก็จะลงวันที่ 31 ธันวาคม 2021 ค่ะ หากกิจการใดเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม PEAK ระหว่างปีหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ สามารถตามไปดูในคลิปวิธีการนำเข้ารายการค้าย้อนหลังอีกคลิปหนึ่งได้เลยค่ะ เมื่อกำหนดวันที่เริ่มต้นใช้งานได้แล้วนะคะ ต่อมาสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยก็คือข้อมูลค่ะ โดยข้อมูลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือข้อมูลระบบ ข้อมูลรายการ และข้อมูลบัญชีค่ะ ส่วนที่1นะคะ ข้อมูลระบบเนี่ยจะประกอบไปด้วยรายชื่อ ลูกหนี้เจ้าหนี้ สินค้าคงเหลือจำนวนเงินคงเหลือตามบัญชีต่างๆค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนที่2นะคะ ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นข้อมูลรายการ ก็คือข้อมูลที่เราจะต้องทำรับชำระ หรือว่าจ่ายชำระหลังจากที่เราเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม PEAK ค่ะ รวมไปถึงการนำเช็คไปขึ้นเงิน หรือนำเช็คไปตัดจ่ายนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยรายการลูกหนี้ก็คือใบแจ้งหนี้ที่เราได้ออกไปให้กับลูกค้าแล้ว แต่กิจการยังไม่ได้รับชำระเงิน หรือยังคงเป็นเช็ครับรอขึ้นเงินค่ะ ต่อไปรายการเจ้าหนี้ค่ะ ก็คือข้อมูลใบแจ้งหนี้ที่เราได้รับมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้จ่ายชำระ หรือยังคงเป็นเช็ครอตัดจ่ายเงินนั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือข้อมูลบัญชีค่ะ หรือเรียกว่างบทดลองนั่นเองนะคะ เมื่อเราเตรียมข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือการนำเข้ารายชื่อผู้ติดต่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายชื่อลูกค้า คู่ค้า รวมไปถึงรายชื่อลูกหนี้เจ้าหนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการนำเข้ารายชื่อผู้ติดต่อเหล่านี้นะคะ ตอนที่เราทำการสร้างเอกสาร หรือว่าบันทึกยอดยกมาค่ะ ก็จะไม่มีข้อมูลเหล่านี้ให้เราใช้งานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ โดยไปที่เมนูผู้ติดต่อเลือกหัวข้อดูภาพรวม แล้วกดปุ่มนำเข้าผู้ติดต่อค่ะ ระบบจะเด้ง pop-up ขึ้นมาให้เรากดค้นหานะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราได้บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับรายชื่อผู้ติดต่อเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าหากท่านใดนะคะ ยังไม่เคยดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่จะกรอกข้อมูลเลย ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำว่าดาวน์โหลดฟอร์มค่ะ แบบฟอร์มที่ท่านได้นะคะ จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะมี 2 ชีตด้วยกันนะคะ โดยชีตแรกเนี่ยจะเป็นคำอธิบายค่ะ ว่าแต่ละคอลัมน์เนี่ยเราต้องกรอกข้อมูลยังไงนะคะ แถมยังมีตัวอย่างการกรอกข้อมูลมาให้ดูด้วยค่ะ ส่วนอีกชีตนะคะ จะเป็นแบบฟอร์มที่เราจะต้องกรอกข้อมูลเองแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบางคอลัมน์กันเลยนะคะ ว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราจะต้องระวังค่ะ คอลัมน์ลำดับที่ปกติเราก็จะเรียง 1 2 3 4 ต่อไปเป็นคอลัมน์รหัสผู้ติดต่อค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ระบุนะคะ ระบบจะรันให้อัตโนมัติ ต่อจากรหัสผู้ติดต่อเดิมที่มีอยู่ในระบบค่ะ โดยจะเรียงลำดับรายชื่อจากบนลงล่างนะคะ แต่ถ้าเกิดในระบบเราเนี่ยไม่เคยทำการสร้างรายชื่อผู้ติดต่อมาก่อนเลยนะคะ ระบบจะรันรหัสแรกค่ะ ขึ้นต้นด้วย C00001 นั่นเองค่ะ ส่วนคอลัมน์ใดที่มีเครื่องหมาย dropdown แบบนี้นะคะ ท่านไม่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลเองเลยนะคะ เพราะว่าแบบฟอร์มเนี่ยจะมีให้เลือกใช้ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ และอีกคอลัมน์ที่ผู้ใช้งานมักจะกรอกข้อมูลเกินอยู่บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือคอลัมน์ชื่อตรงนี้ค่ะ ซึ่งท่านไม่จำเป็นจะต้องระบุประเภทกิจการแล้วนะคะ ท่านเพียงแค่ระบุไปแต่ชื่อเท่านั้นเองค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วข้อมูลจะซ้ำกันกับคอลัมน์ก่อนหน้าค่ะ และอีกคอลัมน์ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือข้อมูลที่อยู่จดทะเบียนค่ะ เพราะไม่เพียงแต่จะถูกดึงไปแสดงบนเอกสารนะคะ แต่ยังถูกดึงไปสร้าง text file เพื่อที่จะนำส่งข้อมูลภาษีด้วยค่ะ ถ้าเกิดเรากรอกข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงคอลัมน์ถูกต้องตั้งแต่แรก text file ที่เราได้ค่ะ นักบัญชีก็สามารถที่จะนำไปใช้ยื่นในโปรแกรม RD Prep ของกรมสรรพากรได้ด้วยค่ะ ส่วนคอลัมน์ที่มีผลกับการบันทึกบัญชีนะคะ นั่นก็คือ 2 คอลัมน์นี้ค่ะ ให้ท่านระบุผังบัญชีที่ท่านต้องการจะผูกไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งลูกหนี้และก็เจ้าหนี้ค่ะ ส่วนระบบเนี่ยจะทำการดึงเลขที่ผังบัญชีใดไปบันทึกบัญชีนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านได้ดึงรายชื่อผู้ติดต่อนี้ไปสร้างเอกสารฝั่งรายรับหรือว่ารายจ่ายนั่นเองค่ะ ส่วนคอลัมน์อื่น ๆ ที่เหลือนะคะ ท่านก็สามารถกรอกข้อมูลตามคำอธิบายได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่ท่านจะทำการบันทึกไฟล์นี้เอาไว้นะคะ อย่าลืมลบข้อมูลในบรรทัดแรกออกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลตัวอย่างที่ทางเราได้ทำการกรอกไว้ให้ค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วรายชื่อนี้ก็จะถูกนำเข้าไปด้วยค่ะ เมื่อเรากลับมาที่หน้านำเข้าข้อมูลอีกครั้งนะคะ ให้เรากดค้นหาแล้วเลือกไฟล์ที่ต้องการนำเข้าได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกดปุ่มยืนยัน เพียงเท่านี้ข้อมูลที่เรานำเข้าก็จะแสดงที่หน้าภาพรวมผู้ติดต่อแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 การนำเข้าข้อมูลสินค้าและบริการค่ะ ไปที่เมนูสินค้าเลือกหัวข้อสินค้า บริการ กดหัวข้อดูภาพรวมได้เลยค่ะ กดปุ่มนำเข้าสินค้า ระบบจะเด้ง pop-up ขึ้นมานะคะ ให้กดค้นหา แล้วเลือกไฟล์ที่เราได้ทำการระบุ รหัสสินค้า ชื่อสินค้า และยอดยกมาของสินค้าเข้าไปค่ะ แล้วกดปุ่มยืนยันได้เลยนะคะ แต่หากท่านใดนะคะ ยังไม่เคยดาวน์โหลด template ที่จะกรอกข้อมูล สามารถที่จะกดดาวน์โหลดฟอร์มตรงนี้ได้เลยค่ะ หากดาวน์โหลดฟอร์มแล้วนะคะ ฟอร์มที่ได้จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ โดยข้อมูลที่เราจำเป็นจะต้องกรอกนะคะ ก็คือคอลัมน์ A ลำดับที่ และคอลัมน์ C ชื่อสินค้านะคะ ส่วนคอลัมน์อื่นๆ หากมีข้อมูลก็สามารถที่จะระบุเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 การสร้างช่องทางการเงินตั้งต้นค่ะ โดยช่องทางการเงินคือระบบการเงินที่จัดการเงินเข้า เงินออก และยอดเงินสดคงเหลือของกิจการตามช่องทางต่างๆ รวมไปถึงภาษีหักหน้าที่จ่าย และภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายด้วยค่ะ ปอยแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าโปรแกรม PEAK เนี่ยเรามีผังบัญชีพื้นฐานให้อยู่แล้ว ดังนั้นเราสามารถที่จะเพิ่มช่องทางการเงินของกิจการเข้าไปได้เลยค่ะ โดย PEAK เนี่ยมีระบบด้านการเงินที่ครบถ้วนนะคะ รองรับทุกช่องทางการเงินของกิจการเลยนะคะ ทั้งเงินสดย่อย บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชี e-wallet เช็ค และสำรองรับจ่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างช่องทางการเงินกันเลยค่ะ ไปที่เมนูการเงิน เลือกหัวข้อเงินสด ธนาคาร e-wallet แล้วกดปุ่มเพิ่มช่องทางค่ะ เบื้องต้นระบบจะตั้งค่าเป็นแบบพื้นฐานและประเภทเป็นธนาคารให้นะคะ ต่อไปให้เราเลือกธนาคารที่ต้องการจะสร้างได้เลยค่ะ เลือกประเภทบัญชี ส่วนชื่อบัญชีธนาคารนะคะ ระบบจะแสดงเป็นชื่อกิจการหรือว่าเป็นชื่อบริษัทให้อัตโนมัติค่ะ ต่อไปให้เราระบุเลขที่บัญชีธนาคาร แล้วกดปุ่มเพิ่มบัญชีธนาคารได้เลยค่ะ หากกิจการใดต้องการที่จะสร้างบัญชีธนาคารที่มีข้อมูลละเอียดมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดขั้นสูงได้นะคะ ระบบจะให้ระบุชื่อสาขา เลขที่สาขา และคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัญชีนั้นๆค่ะ และยังเลือกได้อีกนะคะ ว่าบัญชีนี้เนี่ยใช้สำหรับรับเงิน จ่ายเงิน และเป็นบัญชีเช็คด้วยหรือไม่ค่ะ แล้วกดปุ่มเพิ่มบัญชีธนาคารได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สร้างบัญชีธนาคารของบริษัทในโปรแกรม PEAK เรียบร้อยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 คือการบันทึกลูกหนี้ตั้งต้น หรือใบแจ้งหนี้ที่ยังไม่ได้รับชำระเงินค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ปอยจะสร้างใบแจ้งหนี้ลงวันที่ 31 ธันวาคม 2021 ด้วยวิธีการ Import ค่ะ ไปที่เมนูรายรับ เลือกหัวข้อนำเข้าเอกสาร กด dropdown คำว่านำเข้าเอกสาร เลือกหัวข้อ Format PEAK ระบบจะเด้ง pop-up ขึ้นมา เลือกรายการเอกสารที่ต้องการนำเข้านะคะ ก็คือใบแจ้งหนี้นั่นเองค่ะ แล้วกดปุ่มค้นหา หรือลากไฟล์ในเครื่องคอมพิวเตอร์มาไว้ในกรอบนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ หากใครยังไม่มี template การ Import ใบแจ้งหนี้ กดดาวน์โหลดฟอร์มตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ โดยคอลัมน์ที่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลสำหรับยอดยกมานะคะ ก็คือคอลัมน์ A ลำดับที่ คอลัมน์ B วันที่ คอลัมน์ E รหัสลูกค้า และถ้าเป็นสินค้าหรือบริการให้ระบุรหัสในคอลัมน์ J ค่ะ หากไม่ใช่ให้เว้นไว้นะคะ แล้วก็ระบุผังบัญชีที่ต้องการในคอลัมน์ K ได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกไฟล์เรียบร้อยแล้ว กดปุ่มนำเข้าไฟล์ได้เลยค่ะ หากกิจการใดเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม PEAK ระหว่างงวดบัญชี แล้วต้องการบันทึกรายการย้อนหลัง ก็สามารถ Import ใบแจ้งหนี้ลงวันที่ย้อนหลัง หรือ Import ไฟล์จาก Shopee Lazada เข้ามาในโปรแกรม PEAK โดยตามไปดูอีกคลิปเรื่องวิธีการสร้างใบเสร็จรับเงินจากไฟล์ Shopee Lazada ได้เลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 6 นะคะ คือการบันทึกเจ้าหนี้ตั้งต้นค่ะ หรือใบแจ้งหนี้ที่รับมาแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายชำระค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปอยจะบันทึกรายการจ่ายลงวันที่ 31 ธันวาคม 2021 ค่ะ โดยวิธีการ Import เช่นเดียวกันค่ะ ไปที่เมนูรายจ่ายนะคะ เลือกหัวข้อนำเข้าเอกสาร กด dropdown ตรงคำว่านำเข้าเอกสาร แล้วก็เลือกหัวข้อ Format PEAK ค่ะ ระบบจะเด้ง pop-up ขึ้นมานะคะ เลือกรายการเอกสารที่ต้องการจะนำเข้าเป็นบันทึกรายการจ่ายค่ะ หากใครยังไม่เคยดาวน์โหลด template ไปกรอกข้อมูลนะคะ สามารถที่จะกดคำว่า download form ตรงนี้ได้เลยค่ะ แบบฟอร์มที่ได้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนคอลัมน์ที่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลนะคะ ก็คือคอลัมน์ A ลำดับที่ คอลัมน์ B วันที่เอกสาร คอลัมน์ D รหัสผู้ติดต่อของผู้รับเงินหรือคู่ค้าค่ะ ส่วนคอลัมน์อื่นๆนะคะ ให้กรอกรายละเอียดตามจริงได้เลยค่ะ หากไม่กรอกนะคะ ระบบจะระบุให้เป็นค่าเริ่มต้นนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลตาม template เรียบร้อยแล้วนะคะ กดค้นหาหรือลากไฟล์ในเครื่องคอมพิวเตอร์มาไว้ในกรอบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วกดปุ่มนำเข้าไฟล์ค่ะ ข้อควรระวังเพิ่มเติมนะคะ ในการกรอกข้อมูลไฟล์ Import ก็คือให้ผู้ใช้งานใส่ข้อมูลรหัสสินค้า รหัสผู้ติดต่อ รหัสช่องทางการเงิน ที่เคยสร้างไว้ในขั้นตอนก่อนหน้านี้ให้ตรงด้วยนะคะ จะช่วยให้การ Import รายการถูกต้องค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 7 ก็คือการบันทึกสินทรัพย์ยกมาค่ะ และก่อนที่เราจะทำการบันทึกสินทรัพย์ยกมาได้นั้นเนี่ย เราต้องทำการสร้างกลุ่มสินทรัพย์ค่ะ เพื่อกำหนดนโยบายต่างๆของสินทรัพย์ก่อนค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ ปอยจะสาธิตการสร้างกลุ่มสินทรัพย์ด้วยวิธีการ Import จากไฟล์ Excel ค่ะ เข้าไปที่ปุ่ม Application Center เลือกปุ่ม Peak Asset แล้วก็ไปที่แถบทะเบียนสินทรัพย์ค่ะ กด dropdown ตรงคำว่านำเข้าสินทรัพย์ แล้วเลือกหัวข้อนำเข้ากลุ่มสินทรัพย์ ให้เราทำการดาวน์โหลดฟอร์ม เพื่อที่จะนำมากรอกข้อมูลที่ต้องการค่ะ แบบฟอร์มที่ได้ก็จะมี 2 ชีตนะคะ ชีตแรกเนี่ยจะเป็นคำอธิบายค่ะ เพื่อบอกว่าคอลัมน์ใดเนี่ยเราต้องกรอกข้อมูลอะไรนะคะ แล้วก็แถมยังมีตัวอย่างการกรอกข้อมูลในคอลัมน์สุดท้ายตรงนี้มาให้ด้วยค่ะ ส่วนอีกชีตนะคะจะเป็นแบบฟอร์มที่เราต้องกรอกข้อมูลค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องกรอกจริงๆในแต่ละคอลัมน์เนี่ยก็มีหัวข้อนะคะที่ตรงกันกับตอนที่เราสร้างทีละกลุ่มในหน้าโปรแกรมเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคอลัมน์ที่น่าสนใจกันเลยค่ะ ลำดับที่ให้เราระบุเรียงลงมาได้เลยนะคะ 1 2 3 สูงสุด 1,000 รายการค่ะ โดยห้ามเว้นไว้นะคะ ถ้าเว้นไว้เนี่ยระบบจะไม่อ่านบรรทัดนั้นนะคะ หมวด หมวดย่อย ไม่ต้องปวดหัวมานั่งพิมพ์เองค่ะ แต่สามารถที่จะกด dropdown แล้วก็เลือกหมวดตามต้องการได้เลยค่ะ ส่วนคอลัมน์เลขที่กลุ่มสินทรัพย์นะคะ ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเว้นไว้ได้เลยค่ะ และระบบเนี่ยจะรันให้อัตโนมัติค่ะ ต่อไปนะคะให้เราทำการระบุชื่อ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หน่วย อายุการใช้งาน และมูลค่าซากตามต้องการได้เลยค่ะ ส่วนผังบัญชีสำหรับ 3 คอลัมน์นี้นะคะ สินทรัพย์ ค่าเสื่อมราคา และค่าเสื่อมราคาสะสม หากเว้นไว้เนี่ยระบบจะผูกไว้กับผังบัญชีตามหมวดที่เราเลือกไว้อัตโนมัติค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลทุกอย่างตามต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนบันทึกอย่าลืมลบข้อมูลตัวอย่างในบรรทัดแรกออกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวระบบจะทำการสร้างเข้าไปให้ด้วยค่ะ เมื่อกลับเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะคะ ให้ทำการกดปุ่มเดิมนำเข้าสินทรัพย์ หัวข้อนำเข้ากลุ่มสินทรัพย์ แล้วก็กดค้นหา แล้วก็กดปุ่มยืนยันอีกครั้งค่ะ ระบบจะแสดงหน้าพรีวิวให้เราทำการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ในหน้านี้เนี่ยเราก็ยังคงแก้ไขเพิ่มเติมได้อีกครั้งค่ะ เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มนำเข้าได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการสร้างกลุ่มสินทรัพย์ค่ะ หากท่านใดนะคะ ไม่สะดวกที่จะสร้างกลุ่มสินทรัพย์ด้วยวิธีนี้ แต่อยากที่จะสร้างกลุ่มสินทรัพย์ทีละกลุ่มจากหน้าโปรแกรมก็สามารถไปติดตามได้ในคลิปบันทึกซื้อสินทรัพย์ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการบันทึกสินทรัพย์ยกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ให้กดเข้าไปในหมวดย่อย แล้วกดเข้าไปในกลุ่มที่ต้องการจะบันทึกค่ะ กด dropdown บันทึกสินทรัพย์ยกมา ระบุวันที่ซื้อสินทรัพย์ และวันที่ที่ต้องการจะให้โปรแกรม PEAK เริ่มคิดค่าเสื่อมราคาค่ะ ต่อไปให้ระบุมูลค่าทุนของสินทรัพย์ และค่าเสื่อมราคาสะสม เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มยืนยันค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นอันสิ้นสุดการบันทึกสินทรัพย์ยกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการนำเข้าข้อมูลตามเมนูต่างๆ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการ Import ยอดยกมานะคะ จากงบทดลองงวดก่อนเข้ามาในโปรแกรม PEAK นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำการ Import เราจะต้องพิมพ์รายงานยอดคงเหลือของงบทดลองออกมาดูก่อนนะคะ ว่าในขั้นตอนที่ 2-7 นั้นเนี่ยมีบัญชีใดถูกบันทึกไปแล้วบ้าง แล้วก็ถูกบันทึกไปแล้วด้วยยอดเท่าไหร่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยทำการ Import ส่วนต่างนะคะ หรือว่า Import ส่วนที่เหลือเข้าไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือการ Export งบทดลองออกมาค่ะ ไปที่เมนูบัญชี เลือกหัวข้องบทดลอง ระบุช่วงเวลาตั้งแต่อดีตจนถึง 31 ธันวาคม 2021 แล้วก็กดปุ่มค้นหาค่ะ เมื่อระบบแสดงข้อมูลแล้วให้ทำการกดปุ่มพิมพ์รายงานค่ะ เราก็จะดาวน์โหลดงบทดลองนี้นะคะ ไปไว้ที่กระดิ่งหรือว่าอีเมลก็ได้ค่ะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดอีกครั้งค่ะ เมื่องบถูกดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระดิ่งก็จะแจ้งเตือนให้กดดาวน์โหลดจากกระดิ่งได้เลยค่ะ งบทดลองที่ได้นะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบของไฟล์ Excel หน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็นำงบนี้นะคะ มาเปรียบเทียบกับยอดคงเหลือของงบทดลองที่เราได้ทำการปิดไปเรียบร้อยแล้วของงวดก่อนหน้านั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำการหาผลต่างนะคะ แล้วก็บันทึกเพิ่มเข้ามาให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ แต่หากกิจการใดไม่ถนัดหาผลต่าง อยากที่จะกลับรายการที่สมุดบัญชีรายวันออกทั้งหมด ให้ยอดคงเหลือเป็นศูนย์ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ตอน Import เนี่ยก็ Import ยอดเต็มจำนวนเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ Import กันเลยค่ะ ไปที่เมนูบัญชี เลือกหัวข้อสมุดบัญชีรายวัน กดสร้าง ระบุข้อมูลบัญชี เป็นรายวันทั่วไป ระบุวันที่ 31 ธันวาคม หรือวันที่สิ้นงวดก่อนหน้าค่ะ ส่วนเลขที่บันทึกบัญชีนะคะ ระบบจะ default ให้อัตโนมัติค่ะ ส่วนช่องอ้างอิงนะคะ ระบบ PEAK เนี่ยก็จะมีให้สำหรับกิจการที่ต้องการระบุข้อมูลในส่วนนี้ค่ะ ต่อไปเป็นคำอธิบายรายการนะคะ ระบุผู้ติดต่อเป็นรายชื่อที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมาเพื่อบันทึกยอดยกมาได้เลยค่ะ เช่น ปอยได้ทำการสร้าง contact เอาไว้แบบนี้ค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับการปรับปรุงรายการ หรือการบันทึกยอดยกมานะคะ ก็สามารถที่จะเลือกขึ้นมาใช้งานได้เลยค่ะ ต่อไปใส่คำอธิบายการบันทึกบัญชีค่ะ คอลัมน์แรกระบุผังบัญชี หากผังบัญชีใดนะคะ มีบัญชีย่อยด้วยให้ทำการระบุในคอลัมน์ถัดไปได้เลยค่ะ ตรวจสอบคำอธิบายอีกครั้งนะคะ ระบุจำนวนเงินที่คอลัมน์เดบิตเครดิตให้ถูกต้อง หากมีหลายรายการก็กดปุ่มเพิ่มรายการไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อกรอกรายการทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบยอดเงินรวมเดบิตเครดิตอีกครั้งค่ะ ว่าเท่ากันไหม แล้วก็กดปุ่มอนุมัติรายการได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากกิจการใดนะคะ มีรายการจำนวนมาก และอยากที่จะบันทึกยอดยกมาในขั้นตอนที่ 8 ด้วยวิธีการ Import จากไฟล์ Excel ก็สามารถดูวิธีการใช้งานได้ในคลิปการ Import สมุดบัญชีรายวันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ Import งบทดลองที่สมุดบัญชีรายวัน และเป็นอันสิ้นสุดการบันทึกยอดยกมาสำหรับนักบัญชีที่ต้องการจะเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม PEAK ค่ะ หากท่านใดต้องการเทคนิคดีๆ หรืออยากให้ปอยแชร์เรื่องอะไรในคลิปถัดไป ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ